ปรับตัวไม่ทัน เห็นใจกันบ้างไหม ขอเธออย่าเพิ่งไป ขอใจเธอกลับมา ปรับตัวไม่ทัน เมื่อเธอมาบอกลา ก็มีเพียงน้ำตา รังมารินรดใจ
คนเราทุกคนมีอดีต มีปัจจุบัน มีความสุข มีความทุกข์ ตลอดจนความคิดถึงใครบางคนที่จากเราไปในวันนั้น วันที่เราปรับตัวไม่ทัน
กลับจากวัดเดี๋ยวแม่ไปซื้อยาแก้ไอให้นะพ่อนะ
ชื่อไหม ดีดี
เดินช้าๆเดี๋ยวล้มไปเป็นไร
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลโยม ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพ ไม่สบายเหรอโยมเบิ้ม
ก็ไองี้เป็นประจำนะเจ้าค่ะ
คนเราเมื่ออายุมากแล้ว ก็หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองมั่งนะโยมนะ กุฏิหลังเนี่ย ที่โยมเบิ้มบริจาคเงินสร้างถวายเมื่อปีกลายน่ะ ก็ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลย อาตมาคิดว่า อยากจะหาใครที่มีใจบุญกุศล จะช่วยเอาเงินมาถมดินที่วัดเพื่อจะปรับพื้นที่ ของวัดใหม่ โยมพอรู้จักใครหรือว่ามีเพื่อนที่มีใจบุญกุศลมีศรัทธาแรงกล้า พอที่จะหางบประมาณมาถมที่ได้ก็ ช่วยบอกบุญต่อๆไปแทนอาตมาด้วยนะ
แล้ว ใช้งบประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็ ประมาณสัก300,000ก็น่าจะพอละโยม
300,000ใช่เลยหลวงพ่อ
ประมาณนั้นละโยม
งั้นผมขอรับเป็นเจ้าภาพเองขอรับ
ก็ขออนุโมทนาด้วยละโยม
ดังนั้น ฉันก็อยากกราบลาแล้วล่ะค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรโยม อานิสงส์ของการบริจาคทาน จะช่วยส่งผลบุญกุศลติดตามตัวโยมไปตลอดทุกภพทุกชาติ ขอให้โยมและลูกหลานทุกคนในครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปชั่วกาลนานเทอญ
เอาพ่อแม่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
กลับมาแล้วลูก
พ่ออาการทุเลาลงบ้างไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ว่าแต่ว่าเห็นเกดกับบรรพตไหมจ๊ะ
เห็นว่าไปเยี่ยมพี่สาวเดี๋ยวคงกลับมั้ง มาแล้ว
จ๊ะ
ไปทำงานเหรอครับ
ใช่จ้ะ
มาลูก
วันเนี้ยหมอนัดพ่อนะ
อ๋อครับ
อย่าลืมพาพ่อไปตรวจล่ะ
ได้ครับ
ได้เรื่องยังไงอ่ะโทรบอกพี่ด้วยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ไปทำงานแล้วนะจ๊ะ เกดบรรพตสวัสดีจ้ะพ่อสวัสดีจ้ะแม่
ดีเจริญ
บอกกับฉันว่าเหนื่อย ที่ต้องตอบเธอทุกอย่าง ใจเราไม่ตรงกัน แล้วใช่ไหม
ค่ะก็ขอขอบคุณที่มาร่วมฟังการบรรยายครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้พ่อจะเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เนาะ เห็นแกไอแค่
เชิญญาติผู้ป่วยเข้าด้านในเลย พ่อผมเป็นยังไงบ้างครับหมอ
จากที่เราได้เอาชิ้นเนื้อผู้ป่วยไปตรวจนะครับ ก็คือพบว่า ผู้ป่วยเป็น มะเร็งระยะสุดท้าย
สู้ๆอย่างเต็มที่ทุกสายงานนะคะ
เจด พ่อเป็นอะไรอ่ะ
เข้ามาศึกษาผลิตภัณฑ์ของเรา ขออนุญาตนะคะ ฮัลโหลเจดเป็นไงบ้าง พ่อเป็นอย่างไรบ้าง
พ่อเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้าย
พ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แล้วต้องให้ทำไงบ้างอะบอกหมอให้พี่ทำไงบ้าง
ผมไม่รู้พี่ ผมไม่รู้จริง
ปรับตัวไม่ทัน เห็นใจกันบ้างไหม ขอเธออย่าเพิ่งไป ขอใจเธอกลับมา
สวัสดีจ้ะพ่อสวัสดีจ้ะแม่
ทำไงลูก มีอะไรครับ
ใช่จ้ะ เราซื้อผลิตภัณฑ์มาฝากจ้ะ
โอ้ดีดี
ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Neo Life อยากให้พ่อกิน พ่อจะได้สุขภาพดีอะจ้ะ อันนี้ของพ่อจ้ะต้องกินนะ อันนี้ของแม่จ้ะต้องกินนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะลูกนะ
เดี๋ยวไล่ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ดีจริง
พ่อ ของฉันก็มี
เพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยดีนะ น่าจะให้พรเขากินดีกว่า
รักเขาให้พ่อกินไม่ใช่เหรอ
แม่ไม่ต้องห่วงพ่อยังแข็งแรงอยู่
ถ้าเป็นอะไรมาก็ไม่ต้องมาพูดกันแล้วกันนะ เนี่ยของแม่จะไม่ให้ใครเลยเอากิน มามา โอ้ย เป็นไงบ้างลูก
โอ้ มาลุกขึ้นมาลูก เป็นไงบ้างดีขึ้นไหมลูก
ทรงสุดๆแล้วจ้ะ
เนี่ยพ่อเอา ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนีโอไลท์น้องสาวก็ซื้อมาให้นะ
ใจจ้ะพ่อ
จะได้หายไวๆนะลูก
ขอบใจแม่ด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า เป็นไงลูกเย็บผ้า ทำได้ไหมตอนนี้
ไม่ไหวเลยจ้า
ไม่ไหวก็พักผ่อนนะ
กินให้สม่ำเสมอนะ
ไม่ต้องไปหักโหมนะลูกนะ
เชิญหมายเลข1 3 4 1ที่ช่องบริการ
หมอ พ่อรัฐเป็นไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับคนป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็อาการที่หมอดูแล้วคือคนป่วยอยู่ได้ไม่นาน ทางที่ดีนะครับคือหมอแนะนำให้คนป่วยไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวทางหมอจะจัดยาให้ครับ
ถ้าพ่อรัฐปวดขึ้นมาอีกใครจะฉีดยาให้คะหมอ
ค่ายาแก้ปวดแพงนะครับ
แพงเท่าไหร่ รัฐยินดีจ่ายค่ะ
ปรับตัวไม่ทัน เห็นใกันบ้างไหม ขอเธออย่าเพิ่งไป ขอใจเธอกลับมา ปรับตัวไม่ทัน เมื่อเธอมาบอกลา ก็มีเพียงน้ำตา รังมารินรถใจ ปรับตัวไม่ทัน
รัก พ่อ เป็นมะเร็งใช่ไหม
เธอบอกกับฉันว่าเหนื่อยที่ต้องตอบเธอทุกอย่าง ใจเราไม่ตรงกันแล้วใช่ไหม
รับปากพ่อนะลูก ว่า จะเอาน้องๆเข้านีโอไลฟ์นะเพื่ออนาคตน้องๆนะลูก รับปากนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เจดไอ้พจน์น่ะเดี๋ยวรัฐดูเอง
ปรับตัวไม่ทัน เห็นใจกันบ้างไหม ขอเธออย่าเพิ่งไป
เราใช้ดีเราบอกต่อ
เจด พ่ออยากกลับบ้าน อยากไปตายที่บ้านเราดีกว่านะ
เป็นไงบ้างคะผลิตภัณฑ์ของเรา
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลเจดว่าไงบ้าง
ฮัลโหลพี่รัฐครับ พ่อบอกว่าพ่ออยากกลับบ้าน
แม่ว่าไงบ้างล่ะ
แม่บอกแล้วแต่พี่รัฐครับตามใจพี่รัฐเลยครับ
งั้นเจดช่วยไปซื้ออุปกรณ์ทางโรงพยาบาลเตรียมไว้ให้พ่อด้วยนะ
ครับผมได้ครับ
ขอให้พ่อหายเถอะ นะ
โอ้
อ้าว ครูมายังไง
นมัสการครับ
เจริญพรโยม เป็นยังไงโยมเบิ้ม
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
คนทำบุญไว้มากเนาะ
ครับ
คุณพระคุณเจ้าก็ย่อมจะคุ้มครอง เดี๋ยววันนี้อาตมาต้องกลับวัดก่อนนะวันหน้าจะมาเยี่ยมใหม่ เจริญพรโยม
ผมขอตัวเลยนะ
ขอบใจนะที่มาเยี่ยมนะ
วันหลังก็แวะมามั่งล่ะผู้ใหญ่ อ้าว เหนื่อยไหมลูก
เออ
สวัสดีจ้า
เออ
ก็วันนี้ก็ได้สมาชิกมา 6-7 คนนะจ๊ะแม่
เออดีดีลูก
พ่อยังเจ็บหน้าอกอยู่ไหมจ๊ะ
โอ้ยดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะลูกไม่ปวดวันนี้
เออดีดี วันนี้สบายใจ เออพรุ่งนี้ พ่อจะไปหาพระครูที่วัดนะเรื่องถมที่วัดนะ
ถมทำไมจ๊ะพ่อ
เออก็
คือว่าบริเวณวัดมันมีแต่น้ำ ก็เลยจะเอาดินไปถมให้มันกว้างขึ้น
จ้ะแล้วใช้เงินเท่าไหร่อะจ๊ะพ่อ
ประมาณ 300,000 นะลูก
พรุ่งนี้ถ้าพ่อไปวัดอะเอาไปถวายหลวงลุงนะจ๊ะ ขอเป็นเจ้าภาพในการถมบ่อค่ะที่วัด
<laughs> ดีจัง เออแม่เก็บไว้
ลูกนะลูกใจบุญจริงๆ
แล้วพ่อจะไปไหวแล้วครับ
แล้ว ไปไหวสิ ไม่ต้องห่วง พ่อจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่อยๆเดินไหวไหม อ่ะค่อยๆเดินค่อยนั่งอ่ะ นั่งลง กราบก่อน กราบก่อน
ดีขึ้นแล้วเหรอโยมเบิ้ม
ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอก ก็เป็นให้หายอย่างนี้แหละ บอกไม่มาก็ไม่ฟังอยากจะเอาเงินมาถวาย ก็บอกเอามาถวายเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งอายุยืนเท่านั้น
เรื่องที่ผมรับเป็นเจ้าภาพ วันนั้นนะฮะ ผมขอบริจาคจำนวนก้อนแรก 50,000 บาท
ก็ตั้งจิตอธิษฐาน ถวายให้ดี ผลบุญจะได้ส่งให้โยมและครอบครัว มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
คุณหมอสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย รับยาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างอาการคุณพ่อ อาการดีขึ้นไหม
ไม่มีอาการปวดแล้วค่ะ
ไม่มีอาการปวด1 ใน 1,000เลยนะที่ไม่ปวด ดีใจด้วยหมอดีใจด้วยไปเราไปรับยากัน
ดูสิ มีคน เดินมาหาพ่อหลายคนเลย
มีแต่ท้องนากับต้นข้าวพ่อ อย่าละเมอ
พ่อจำได้ไหมว่าพ่อมีลูกกี่คนจ๊ะ
5 คน
มีใครบ้างอ่ะจ๊ะพ่อ
บัณฑิต คนหนึ่งละ พร บรรพต เจษดา
4 คนเองนี่จ๊ะพ่อ แล้วอีกคนเหรอจ๊ะ
อีกคน อ๋อ ก็หนูไง
ปรับตัวไม่ทัน เห็นใจกันบ้างไหม ขอเธออย่าเพิ่งไป ขอใจเธอกลับมา ปรับตัวไม่ทัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ไปวัดเร็วพ่อ นอนสบายพ่อ พ่อ พ่อ
ปรับตัวไม่ทัน เห็นใจกันบ้างไหม ขอเธออย่าเพิ่งไป ขอใจเธอกลับมา ปรับตัวไม่ทัน เมื่อเธอมาบอกลา ก็มีเพียงน้ำตา รังมารินรดใจ ปรับตัวไม่ทัน
เป็นเวลา 4 ปีแล้วที่พ่อจากเราไป สิ่งที่พ่อขอไว้กับรัฐในวันนั้น วันนี้พี่น้องเราทุกคนมีความสุขกับธุรกิจ Neo Life และลูกๆของพ่อทุกคนทำสำเร็จ
เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ที่ทุกคนต้องหมั่นดูแล ผมอยากเห็นคนไทยทุกคน มีสุขภาพที่ดี อย่าประมาทนะครับ มาดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันวันนี้ เพื่อตัวของคุณและคนที่คุณรัก
สำหรับเคสของ คุณพ่อสังวลมหานิยมนะครับซึ่งเป็นบิดาของท่านประธานดร.รัชนีมหานิยมนะครับซึ่งท่านได้ป่วยเป็นมะเร็งกรามช้างนะครับถึงขั้นระยะสุดท้ายระยะที่ 4 แล้วก็มีการกระจายเข้าไปสู่ต่อมน้ำเหลืองและปอดนะครับสาเหตุที่คุณพ่อสังวลนะครับ ท่านมีอายุยืดไปได้แล้วก็ไม่มีอาการเจ็บปวดจนกระทั่งท่านเสียชีวิตเพราะว่าได้รับการดูแลด้วยการใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะครับอย่างเช่นสารสกัดจากเห็ดหลินจือแดงซึ่งมีรายงานการใช้กันทั้งโลกนะครับสารสกัดจากอัลฟาฟาสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามและปลิงทะเลนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะพ้นภัยมะเร็งได้เพราะเป็นระยะที่สุดท้ายแล้วแต่ว่าเราก็ยืดอายุและก็ลดการทรมานของผู้ป่วยได้เป็นจำนวนมาก
หลังที่อาตมายืนอยู่นี่ คุณโยมสังวงมหานิยม ได้ถมดินมา ตอนแรกเดิมทีนั้น เป็นบ่อ คุณโยมสังวงก็เอาดินมาถมให้ ทีแรกก็ถวายไว้ 50,000 เนี่ยตอนหลังมาถวายให้อีก 250,000 เป็น 300,000 เนี่ย อาตมาก็ว่าจะไว้ต่อไปข้างหน้าก็จะเอาไว้เป็นที่จอดรถให้คนมาทำบุญที่วัด อาตมาก็ ขอให้กุศลผลบุญที่คุณโยมได้สร้างมานี้ จงสะท้อนย้อนกลับ ไปหาคุณโยม ขอให้ดวงวิญญาณของ คุณโยมจงประสบแต่ความสุข
คุณเบิ้มแกเป็นคนเกิดที่นี่แกเป็นกรรมการวัดอยู่ ที่วัดเนี้ย แกได้มาถมที่ทำ สิ่งต่างๆหลายอย่างสร้างกุฏิมั่งถมที่ดินมั่ง แล้วซ่อมโน่นซ่อมศาลามั่งอะไรมั่งแกทำทุกอย่างแกเป็นคนดี
สังวงมหานิยมและคุณเบิ้มเนี่ยนะครับจะสมัยก่อนเป็นนักเรียนอยู่รุ่นเดียวกัน ก็เติบโตมาก็รู้จักกันดีมาคุ้นเคยกันมาดีกระทั่งมาอายุมากมาเข้าวัด ก็มาทำบุญทำทานมาถือศีลด้วยกันมาสวดมนต์ไหว้พระอยู่ด้วยกันทุกวันนะต่อทุกวันนะวันพระนะวันตอนเข้าพรรษา ก็มา แกมาเสียชีวิตแต่ก็เสียดายแกเหมือนกัน
ก็น้าเบิ้มเขาเป็นคนดีมากนะตั้งก็รู้จักมันเนี่ยทั้งครอบครัวเขาตั้งก็รุ่นแม่เขาอะเขาเป็นคนดีมากอะ คือไม่มีที่ตำหนิอะไรเลยนะ
ปรับตัวไม่ทัน เห็นใจกันบ้างไหม ขอเธออย่าเพิ่งไป ขอใจเธอกลับมา ปรับตัวไม่ทัน เมื่อเธอมาบอกลา ก็มีเพียงน้ำตา รังมารินรดใจ ปรับตัวไม่ทัน